ในทางการตลาดเรายกให้สีเขียวเป็นสีของธรรมชาติ เพราะฉะนั้น product อะไรก็ตามที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมักใช้สีเขียว ดังนั้นเมื่อกระแสการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเริ่มดังขึ้น นักการตลาดและนักธุรกิจหลาย ๆ คน จึงใช้สีเขียวเคลือบสินค้าของตัวเองทำให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าเพื่อสิ่งแวดล้อม แต่ทั้งหมดเป็นแค่เรื่องโกหก นี่คือคลิป Journal with me ในหัวข้อ Let the Earth Breathe EP 3 ค่ะขบวนการที่น้ำหวานได้พูดไปตอนต้น เราเรียกกันว่า Green Washing ค่ะ ในปี 2012 Kent Walker ได้ออกงานวิจัยชื่อว่า The Harm of Symbolic Action and Greenwashing เขาได้สำรวจบริษัทขนาดใหญ่ 100 แห่งในแคนาดา และพบว่ามีกลโกงมากมายที่ทำให้คนเข้าใจผิดคิดไปว่า Products เหล่านี้เป็นสิ่งที่รักสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการใส่แพ็กเกจใหม่ให้เป็นสีเขียว ออกแบรนด์ย่อยใส่คำว่า Eco ลงไป ให้คนเข้าใจว่าสิ่งนี้เรียกว่า Eco Friendly Product หรือบางครั้งเคลมว่าสิ่งนี้ทำมาจากสิ่งของ Recycle แต่ไม่ได้บอกว่า Recycle กี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้น Global Consumer Watchdog ได้บอกว่าสินค้าหลายประเภทที่ใช้คำว่า 0%พลาสติกแต่ไม่ได้อธิบายว่า 0%พลาสติกที่ตรงไหน การเล่นคำและสโลแกนด้วยตัวเปอร์เซ็นต์นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วค่ะ ตัวอย่างเช่น น้ำผลไม้แท้ 100%ในบางยี่ห้อจะตีความได้ว่าสิ่งนี้ทำมาจากน้ำผลไม้เข้มข้น 100%แต่ผสมอะไรเพิ่มเติมไม่ได้บอกค่ะ เมื่อใดก็ตามที่คนรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งของอะไรบางอย่าง เป็นหน้าที่ของนักการตลาดเอา product ของตัวเองเกาะกระแสนั้นไปให้ได้ โดยอาจจะลืมสิ่งที่เรียกว่าจรรยาบรรณ นอกจากเรื่องของ greenwashing แล้ว ยังมีการสร้าง product ขึ้นมาให้คนรู้สึกว่าสิ่งนี้รักโลกมากกว่าสิ่งอื่น ตัวอย่างเช่น เมื่อทุกคน anti plastic ถุงผ้าถุงกระดาษถูกนำกลับมาใช้ใหม่ทว่าจริงๆแล้วถุงพลาสติกนั้นเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะลดการตัดไม้ทำลายป่า แต่ดั้งเดิมนั้นถุงพลาสติกเกิดขึ้นมาเพื่อจะลดการใช้ถุงกระดาษที่ใช้ได้เพียงแค่ 1-2 ครั้งก็เสียไป แต่ถุงพลาสติกนั้นมีความเหนียวและทนทานมากกว่า นอกจากนั้นยังมีน้ำหนักเบาสามารถพับเก็บได้ในกระเป๋า แต่เมื่อการผลิตถุงพลาสติกมีต้นทุนที่ต่ำกว่าถุงกระดาษมันเลยเริ่มมีการใช้แบบ over consumption คนเริ่มไม่คิดที่จะเอาถุงพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเผชิญปัญหาขยะพลาสติก มีความพยายามที่จะแก้ปัญหาขยะพลาสติกด้วยการออก product ถุงที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แต่ถุงย่อยสลายเหล่านั้นในยุคแรกๆทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าไมโครพลาสติก ไมโครพลาสติกเหล่านั้นก็ไปแทรกซึมอยู่ตามแม่น้ำลำธารสิ่งมีชีวิตต่างๆ และเกิดมลภาวะในระดับที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เพราะเรามองไม่เห็นมัน นอกจากนั้นการผลิตผ้าฝ้ายซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของการทำถุงผ้าก็ได้สร้างมลภาวะขนาดหนักที่ประเทศเดนมาร์กมีการวิจัยในปี 2018 ว่าการผลิตถุงผ้าทำลายโอโซนมากกว่าการผลิตถุงพลาสติกถึง 20,000 เท่า แต่ในปัจจุบันก็มีบริษัทหลายแห่งที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆ ได้คิดค้นการผลิตถุงผ้าฝ้ายที่ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมมากเท่านั้นแล้ว รู้อย่างนี้แล้วแล้วควรทำเช่นไร อย่างแรกคือหาข้อมูลค่ะ ก่อนที่จะซื้อสินค้าที่เขาบอกว่า eco หรือว่าดูเป็นสีเขียวมารักสิ่งแวดล้อม ให้หาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนว่าสิ่งนี้รักสิ่งแวดล้อมอย่างไร อย่างที่ 2 ใช้สิ่งของที่คุณมีอยู่ให้คุ้มค่ะ ถ้าคุณมีถุงพลาสติกอยู่ใช้มันให้คุ้มจนกว่าจะพังไป ถ้าคุณมีถุงผ้าฝ้ายอยู่ ไม่รู้แหละว่าผลิตอย่างไร แต่เราจะใช้มันให้คุ้ม และเมื่อมันเสียจะซ่อมมันต่อไปเรื่อยๆ และอย่างที่ 3 เลือกซื้อสินค้าที่ทนทานและสามารถใช้ซ้ำได้ และในวันพรุ่งนี้น้ำหวานจะมานำเสนอวิธีอื่น ๆ ที่เราสามารถจะปรับชีวิตของเราให้เป็นการใช้ชีวิตอย่างรักโลก เพื่อที่โลกใบนี้อยู่กับเราไปอีกนานๆค่ะ แบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ไปให้คนรอบตัวคุณ เพราะสิ่งนี้ทุกคนต้องช่วยกันวันพรุ่งนี้พบกันค่ะ Let the Earth Breathe.